เราจะมา ดู 1.9 กัน สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า โอ้โห 1.9 เสียงโหดมากอ่ะ นี่บรรทุกกี่ตันเนี่ย หรือไม่ถึงตันนะ
3 ตันพี่
เหรอใช้บรรทุก3ตันเหมือนกันเหรอเดี๋ยวจะแอบดูช่วงล่างคันนี้นะครับ รหัสดาว1277นั่นแน่เดี๋ยวขอดูช่วงล่างนิดนึง บรรทุก3ตัน เสริมแหนบแค่2แผ่นเองเหรอ โอ้โห ใส่แหนบ12มิล2แผ่นอยู่ครับ ไม่มีขั้นกลางเลย ถอดตัวล่างตัวเดียวออกมาเลย แล้วก็เอามาซ้อนไว้ข้างล่าง โอ้โห3ตันบรรทุกได้หรือนี่ไม่น่าเชื่อ แล้วก็เปลี่ยนโช้คมาด้วยนะครับ ใช้โช้คบรรทุก แหมคันนี้ไฟวิบวับน่าดูเลย เป็นรถตู้ทึบนะฮะนี่ครับ จะให้เพื่อนๆได้ดูกัน เห็นไหมการปรับแต่งรถนะฮะบางคนก็ปรับแต่งไม่เยอะแต่ก็บรรทุกได้3ตันเหมือนกันนะครับ ล้อหลังเปลี่ยนเป็นกระทะเหล็กนะครับกระทะบรรทุก ใช้ยางขอบ14นะครับ เครื่อง 1.9 เหรอ เครื่อง 1.9 ว้าสุดยอดมีทุกอย่าง โอ้โห แน่นอนอ่ะดูดิเครื่อง 1.9 ครับเงียบกริบเลย
เดิมๆครับ
เพิ่มแรงม้าไหมเนี่ย
ไม่เพิ่มเดิมๆครับ
เอาเดิมๆเลยอะเปลี่ยนท่ออย่างเดียว
ใช่
โอ้โห ชอบใช่ไหมไฟแบบนี้ชอบใช่ไหม
ใช่
แน่นอนอ่ะดูดิเปิดมาทีเดียวดูห้องเครื่องโอ้โห วิบวับน่าดูเลยดูดิ สุดยอด 1.9 ครับ 1.9 เดิม
เดิม
เดิมนี่วิ่งได้เท่าไหร่เนี่ยใส่หลังคาเนี่ย
ประมาณ140
140ใช่ไหม
ตู้2 เมตร 10
ตู้2 เมตร 10วิ่งได้ประมาณ140ข้างหน้าล่ะปรับแต่งไหมโหลดไหม
โหลด นิ้วครึ่งพี่
โหลดเปลี่ยนโช้คเลยหรือว่า
โช้คเดิมครับ
อ๋อใช้โช้คเดิมเอาล่นถ้วยเอาเนาะ
ใช่
แล้วทำไมอันนี้มันโดนอย่างเงี้ยหรือมันอะไรไปคา
นี่
อ๋อปอกหลุดใช่ป่ะอ๋อปอกหลุด
ใช่
ก็เลยมาสีกับแม็กนะฮะ
ใช่
<coughs> อันนี้ต้องยิงน็อตให้ดี หรือไม่ก็เขาเห็นก็เจาะกัน เจาะก็ได้
210,000 กว่าโลละ
200,000 กว่ากิโลแล้ว ยังนิ่งอยู่ไหม
นิ่งพี่
ยังนิ่งอยู่นะเครื่องยังดีอยู่ยางใช้เบอร์อะไรอ่ะเนี่ยขอดูยางหน่อยคอ18ไหม
17พี่
คอ17เหรอ
ใช่
แล้วทำไมไม่เล่น18อ่ะทำไมเล่น17
ตอนแรก18อะมันหายางมันหาแม็ก ยางมันไม่มีผมก็เลยมันมีที่ร้านมันมี17ผมก็เลยใส่17เลย
อ๋อแต่17ใช้ยางหนาก็โอเคนะนิ่มดี ถ้า18เราก็ต้องใช้ยางบาง ก็แล้วแต่คนชอบนะ17นี่ยางเส้นเท่าไหร่ประมาณ
ตัวนี้ อ่า สาม
เส้นละ
3,000 2,000กว่าบาท2,000 2,600
เส้นละ 2,600
ไอ
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
โอตานิ
โอตานิโอ้นี่ไง เอาได้นะครับ
นิ่มพี่
1.9
ยังนิ่มเลยอะ
ใช่ก็เพราะว่าแก้มยางมันสูงไงยางไซส์ใหญ่หน่อยนึงก็ดีเหมือนกันลูดลุยได้สบาย 1.9 แคป ปัจจุบันนี้บรรทุกอะไรเนี่ย3 ตันเนี่ย
พวกขนมพวก ขน
ขนมมันถึง3 ตันเลยเหรอ ถึงอะ
มมันพวกทองหยอดพวก
อ๋อ
ขนมหม้อแกงพวก
อ๋อ
อะไรพวกเนี้ยพี่มันจะหนักไง
มีน้ำหนักใช่ไหม
ใช่
นี่ฮะสุดยอด
แล้วก็พวกน้ำตาล
น้ำตาลด้วย
ปี๊บ
อ๋อเนี่ยครับนะฮะ ที่ผมให้เพื่อนๆได้ดูนะผมจะให้เพื่อนๆดูว่ารถแคปนะครับก็สามารถจะเอามาปรับแต่งแล้วก็บรรทุกของได้ โดยการปรับแต่งของเขาเนี่ยนะครับก็คือข้างหน้าเนี่ยนะฮะใช้โช้คเดิมแล้วก็โหลดเอาอาจจะใส่สตัดโหลดก็ได้หรือจะโหลดถ้วยก็ได้นะครับถ้วยโช้คก็สามารถโหลดได้ใช้โช้คเดิมแล้วก็ใช้ขอบ17ใส่ยางหนานิดนึง ก็พูดง่ายๆว่าโหลดก็ประมาณนิ้วหน่อยๆก็ได้นะครับวิ่งนิ่มดีเพราะยางเบอร์ใหญ่นะครับยางยาแก้มหนาดี เห็นไหมฮะ ตู้2 เมตร 10ทรงแคป นี่ครับ ทรงแคปเขาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีช่วงเว้าตรงนี้ออก นี่ฮะทรงแคป โอ้โหแจ๋ว แล้วก็ล้อหลังก็เป็นล้อ14นะครับ ล้อ14ใช้ยาง XCD 22575ขอบ14นะครับแต่ผมจะให้เพื่อนๆดูทรงแหนบ นะครับแหนบเขาก็พูดง่ายๆว่าเขาก็ไม่ได้เสริมมาเยอะนะครับแหนบเสริมแค่2แผ่นเองใช้งบแบบ ธรรมดาธรรมดานะพูดง่ายๆว่าไม่ได้เสริมเยอะอะไรมากมาย 2-3 ตันทุกได้สบายครับ ตรงเตงเดิม เปลี่ยนโช้ค เป็นโช้คบรรทุก แหนบ2แผ่นเห็นไหม แค่นี้ก็ได้แล้ว 2-3 ตันใส่ได้สบายสบายโอ้โหแจ๋วแล้วก็เปลี่ยนท่อมานิดนึง เปลี่ยนท่อมาหน่อย นี่ครับ แล้วแต่คนชอบ แหมวิบวับน่าดูไฟนี่แพรวๆน่าดูครับนี่ฮะ วิ่งไกลๆจะต้องมีไอ้นี่ไว้
จ้าชอบพี่
<laughs> จ่าชอบนะฮะเอาละพาเพื่อนๆมาชมรถตู้ทึบเนาะเฮ้ยคันนี้ ไหนขอดูหน่อย คันนี้รหัสดาวอะไร
หนึ่ง
คันนี้รหัสดาว13227นะฮะเอาขาดหมดแล้วเนี่ย
อันล่างขาดครับเลยเคมเป็น
นี่ ของดีครับของดีให้ดูครับ เห็นไหมครับเห็นของดีไหมเห็นไหม นี่ครับโอ้โห สุดยอดเลยถังลม ใครปรับแต่งให้เนี่ยชุดนี้เนี่ย
อ๋อพี่ต้นครับ
สุดยอดดู สามารถเติมลมได้นะฮะนี่ที่เติมลมอยู่ตรงนี้ต่อสายเติมลมอย่างนี้ไปช่วยเพื่อนร่วมทางได้เลยเพราะว่า เรามีสายลมอ้าวไม่มีอีกตัวหนึ่งอะ
อันนี้ซ่อมครับจะเอาไปซ่อมครับ
อะไรเหรอ อ๋อเอาไปซ่อมใช่ไหม เนี่ยมีให้ครบไว้ก็ดีนะ สุดยอดเลย
นี่มัน
เด็กๆเหรอยัง
เด็กๆพี่นี่
อันนี้เด็กๆเหรอไหนอยู่ตรงไหนอ่ะ
หนึ่งตัว
ไหนแอบหน่อยไหนดูดิ ไหนมองไม่เห็น
นี่
โอ้ไหนดูดิโอ้ วะคันนี้ไม่ใช่เด็กครับคันนี้รุ่นผู้ใหญ่ครับนี่ฮะหนึ่งตัวครับเบลเลอร์เลย
ฝั่งนู้นอีกพี่
ไหนอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะ
ฝั่งนู้นนู่นนู่นนู่น
ไหนดูดิ คือไม่จะมีเยอะแท้
นี่
โอ้โห สองตัวครับ แล้วของดีอยู่ตรงไหนเนี่ย ของดีไปซุกไว้ไหนเนี่ย
นู่นพี่นู่น
โอ้โหนู่นไงของดีอยู่นู่นนะครับ
นู่น
เดี๋ยวให้ดูนู่นครับ โอ้เห็นแล้วครับเฮียโอ้โหมีของดีนะแอบซุกไว้ตรงนี้นี่เองครับ
นู่นอีกพี่นู่นอีกข้างในนู่น
ป๊อด สี่ปากเลย
สี่ปากพี่
สี่ปากบ้านโป่งใช่ไหม
มันโป่งครับ
ป๊อดขักแท้คันนี้ โอ้ย
นี่ครับถังลมสุด คัสซีเลย
ถังลม ไหนขอดูหน่อย อ๋อถังใหญ่ใช่ไหม
ใช่
ถังขาวเดี๋ยวขอดูตรงนี้ แอบส่งหน่อย โอ้ถังขาวเอ๊ะถังอย่างนี้ลูกเท่าไหร่ ลูกเท่าไหร่ถังขาวเนี่ยอลูมิเนียมใช่ไหม
ใช่พี่
โอ้ ถังยาวมากเลยอ่ะลูกเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย
1,500
ไปซื้อมาจากไหนอ่ะ
ต้นพรชัย
โอ้ แต่มันติดยางอะไหล่ใช่ไหม เราก็ขันได้แค่ให้ติดยางอะไหล่ใช่ไหม
จะยางอะไรสุดพี่นั่นคือถังมันในนี่พอดี
เฮ้ยยางอะไหล่คอนน่ะ งามเลยเฮ้ยเดี๋ยวยางอะไหล่หลุดตกหายไปหายตัวหนึ่ง ไม่ขันให้ดีเกินน่ะงามเลยมันคอนกระดอกกระแดกเดี๋ยววิ่งไป
เพิ่งจะเห็น
ยางไหลตกหายไปหายก็งามเลยทีนี้ เอาดีๆขันไว้ดีๆขันให้ตึงไง ปาดคักแท้ครับนะฮะ จัดจ้านครับ มีสี่ปากด้วยครับนี่ฮะตู้ทึบครับหาเงินได้แล้วครับแค่นี้นะฮะ ใส่หลังคาเข้าไปแล้วก็แหนบชุดล่างเสริมไปอีก2นะครับ แล้วก็มี option <laughs> พูดง่าย option ก็แล้วแต่คนชอบนะครับนะฮะ ถ้าคนชอบก็ปรับแต่งกันเข้าไปนะครับเนี่ยยางอะไรเราต้องขันให้แน่น ขันไม่แน่นไม่ได้เดี๋ยวหลุดตกไปหายยุ่งเลย <laughs> เจ๋ว มีกุญแจครบไหมอ่ะ
มีพี่
อ๋อ เจ้าพีทไม่น่าไปแย่ของเขาอ่ะ
<laughs> ผมเห็นแกว่งมาตั้งนานแล้วครับ
เหรอ
ผมบอกให้เขาขัน
แล้วเองไม่บอกเขา ดูดิ <coughs> ยางไหลเราก็ต้องมีไว้เพราะว่าเวลาเราขับรถไป ส่งของเนี่ยยางอะไหล่มันจำเป็นจะต้องมีเราต้องตรวจตาด้วยนะครับ เพราะว่ายางอะไหล่มันจะไปติดถังลมด้วยไง มันก็เวลาขันมันจะตะแคงตะแคงไง จะเอ็นตะแคงใช่มันจะตะแคงแบบนั้นแหละเพราะว่ามันติดถังลม ถังลมมันใหญ่ ใหญ่ด้วยแล้วก็ยาวด้วยเพราะฉะนั้น เราก็ต้องขันให้มันแข็งไงโอ้แต่ดูดิของเล่นแพรวๆแฮะคันนี้ ของเล่นอื้อเลย นี่ชุดนี้นี่ต้องบอกว่า อ่ะเดี๋ยวจะถามให้ดู ตาหนึ่ง ตอนหนึ่ง ปั๊มลม2ตัวนี่เท่าไหร่ไปเนี่ยกี่บาทเนี่ย <laughs> ไม่กล้าพูดนะครับเดี๋ยวเมียดูคลิปรู้นะครับนะฮะแต่2ปากนะผมตีให้เลยเข้าๆนะแต่2ปากเนี่ยไม่ต่ำกว่า 4,000 ปั๊ม2ตัวไม่ต่ำอีก 2,000 2ตัวก็ 4,000 8,000 8,000 นี่ยังไม่ได้เดินระบบนะครับนะต้องบอกว่า
ประมาณนั้นพี่
8,000 ยังไม่รวมถังอีก 1,500 โอ้โหงานนี้เมียเห็นคลิปนี่เสร็จเลยครับแต่ลมอย่างเดียวโดนเป็นหมื่นครับนะต้องบอกให้ว่าเป็นหมื่นแน่นอน ดูดิ เนี่ยมันคอนไม่ได้หรอกเราต้องขันให้มันตึงเพราะว่ามันติดถังไงแล้วเรามันจะเอ็นไงเวลาเราขันเราต้องขันให้มันตึงไว้ ไม่งั้นวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวหลุด
ทีแรก มันยนไม่ใช่มันตึงอยู่นะพี่
ไม่เราต้องคอยกวดมันเพราะว่า มันเอียงไงคือยางอะไรมันเอียงมันไปติดถังไง
ยางมันอ่อนเติมลมปะจ๊ะเติมลมได้นะ เติมลมได้นะ
เฮ้ยโดนรถไฟแตก
ไหน
เออเอาดีๆไฟก็ใส่มาเยอะด้วยเรื่องอ่ะ
เอาติดรถไฟด้วย
ไม่แตก
แย่ไปดีๆนะระวังโดนไฟก็แตกหมดนะ
พี่
เนี่ยคนชอบแต่งรถนะครับ รถทำมาหากินนะครับ เราก็มาแต่งออปชั่นกันนิดนึงอ้าวขันขึ้นไปหน่อย ลองเอาตีนกระตุ้งกระตุ้งดู
โอ้แน่นเปี้ย
เนี่ยไม่แตกพี่
โอ้ย แม้ถ้าติดสีม่วงนี่ทีเด็ดเลยเนี่ย ถ้าติดสีม่วงได้นี่ทีเด็ดเลยเนี่ยเราจอดอยู่ตรงนี้
ไม่แตก
หลอดอะไรนะอย่างเงี้ย
160พี่
แล้วให้ไปต่อสวิตช์อยู่ก็ไฟอะไรไฟหลีเลยอะ
ทำสวิตช์ต่างหากครับ
อ๋อสวิตช์ต่อตรงต่างหากเลยเนาะ
ใช่ นี่เลยเอาของบ้านเลย
โอ้โห นี่ถ้าเป็นสีม่วงนี่เราต้องหาไอ้อะไรนะผ้าใบมากางไว้เผื่อมีแมงดามา เอาไว้ใช้ล่อแมงดาได้
ใช้กิฟต์แบบของบ้านเลยพี่ ง่ายดี
แพรวพราวน่าดูเลยจะให้ดูด้านไหนทีหนึ่ง ของชอบครับของชอบครับ นะคนเล่นรถเขาก็ชอบนะครับนะเขาก็ชอบของเขา อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะ แล้วแต่ความชอบของคนเราไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะ 1.9 ครับ สุดยอด แล้วของพี่ได้อยู่ตรงไหนแอบดูหน่อยเนี่ย
ครับ
ของดีอยู่ตรงไหนแอบดูหน่อย
ของดีอยู่ข้างหน้าครับ
เห็นปะ
นี่ครับต้องส่องแบบนี้
<laughs> เดี๋ยวดูของดีครับเดี๋ยวพ่นสีดำให้หมกแล้วอันนี้สายหมกนี่ว่าเนี่ย สายหมกนะครับจะให้เพื่อนๆดูนี่ครับสายหมกให้ดูครับ นี่ครับสายหมกนะครับยาวหนึ่งนี่ครับดูฮะ ดอกเดียวใช่ปะ
ดอกเดียวครับ
อ๋อดอกเดียวแต่ใช้
สุรินอย
โซลีนอยด้วยนะฮะนี่ครับ สายหมกนะครับเห็นเป็นรถเก๋งแบบนี้นะฮะเป็นลั่นๆก็เข้าไม่ได้นะปัดเดียวนะฮะ รถเก๋งมีดาวด้วยเห็นไหมแน่นอนนะฮะน้องพีทเรา นี่รถน้องหนึ่งครับ 1.9 โหคันนี้ ดังแน่นอน
ครับไฟเยอะเลย
<laughs> ถังยาวถังใหญ่ขนาดนี้ แล้วถ้า สี่ปากด้วยนะก็อานุภาพพอๆกับผมเลยครับนะฮะเท่ากันเลยครับถ้าสี่ปากนี่ต้องบอกว่าลั่นแน่นอนแอบส่องให้ดูหน่อยอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับป้าว สุดยอด เฮ้ย ใครอย่าแชร์คลิปนี้ไปที่อื่นนะ <laughs> เราให้เพื่อนๆดูนะว่าคนขับรถสายบรรทุกเนาะเขาก็ชอบของเขานะครับนะฮะ เขาชอบของเขาก็ให้เขาปรับแต่งไปรถเขานะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้อีกหนึ่ง โอ้ยสุดยอด เอาละนะฮะวันนี้ก็มา ถ่ายคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันถึงการปรับแต่งรถเนาะ 1.9 เป็นรถตู้ทึบนะครับแล้วก็ปรับแต่งเล็กน้อยนะครับเพื่อจะ เอามาใช้บรรทุก ของได้ 2-3 ตันก็บรรทุกได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าใช้งบไม่เยอะสักเท่าไหร่ ฝากไว้ด้วยครับ มีป้ายแดงๆแบบนี้ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับสามารถทักทายได้นะ คันนี้รหัสดาว1277และก็รหัสดาว1327ครับโอ้โห เอาละขอตัวลาไปก่อนวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ คันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ46ครับ ไหนดูได้อยู่ตรงไหนแอบดูหน่อย แอบดูของดีเขาหน่อย เขาอยู่ตรงไหน เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้โหคันนี้เรียงเป็นตับเลยครับ ป๊าดดู คันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับดาว46เราครับดูครับโอ้โหดูสีดิ ใส่ตัวโหลดด้วยรถลุงนะฮะ ใส่ย่อนิดนึง ดูของดี สี่ปาก โอ้ย โอ้ถังอยู่ตรงนี้ เฮ้ยถังยาวเหมือนกันเลย ถังอลูมิเนียมยาวเลยครับนี่ครับ ยาวโหยาวเต็มคัสซีเลยอ่ะ โอ้แก๊งนี้นี่เขาไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย เนี่ยดูไฟเขาไว้ <laughs> รถแต่ละคันเขาแต่งกันสุดยอดเลย ดู นี่ครับ ตัวนี้ตัวปั่นนะครับอยู่ด้านนี้ โอ้ย อะไรจะขนาดนี้เนี่ยดูดิ ออปชั่นเหลือเฟือเลยนะครับ ถังลมคือยาวแท้ ดูถังลมครับยาวขนาดนี้เลย โอ้ย นู่นนะสี่ปากเห็นไหม ปาด คักแท้ โอ้โห สวยครับ ไฟเฟยเขาสวยมากเลยไฟเขาเยอะมากครับนี่ครับ รหัสดาว46ครับชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ คันนี้ลุงปั๊บสายฮาแล้วครับใครๆก็รู้จักครับเห็นไหมฮะดูไฟ อ๋อน่าแน่นอนน่ะ โอ้โห ให้เพื่อนๆดูด้านหน้า โอ้ เหมือนกันเลยครับ แพรวๆจริงๆครับดูดิฮะ โอ้ยมีลีออนด้วยอ่ะ ไม่เอาเถอะหน้าคนชอบสักอย่างนะครับ เรื่องของคนชอบแต่งรถนะครับนะฮะ เอาละครับ พาเพื่อนๆมาชมโอ้ย อันนี้เปลี่ยนท่อมาแล้วนะครับ ท่อสวยด้วยไหนดูดิ โอ้ท่อสวยด้วยครับ เดินใหม่จากคอเลยครับเดินใหม่จากหอยไปเลยดูดิ ป๊อด โอ้รีโวครับรีโว ใส่ล้อใหญ่ อลังการสวยงามพระราม8เอาละ พาเพื่อนๆมาชม คันนี้ก็รีโวของลุงครับสุดยอดเลย